ครับก็มาดูงานซ่อม เครื่องนี้นะครับ เบื้องต้นแจ้งว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ มาดูนะครับพัดลมไม่หมุนอาการมันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็น Power M นะครับของ ครูแจ็คนะครับครูแจ็ค ลิเกคณะกล้วยหอมนะครับนี่ ก็มาดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็เปิดมานี่ครับ ไปแล้ว หนึ่ง อันนี้คือบอกเลยว่าเอามาคือเจออย่างนี้เลยนะครับ เปิดฝามาผมนี่ตกใจเลย ให้รวม สองลูก รู้ว่าจะแบบบัตรกรีนไม่รู้ว่าจะติดไหมเนี่ย สองลูกแล้วนะ ลูกนี้บวม ลูกนี้บวม สาม ขายังไม่ขาดตัวหนึ่ง โอ้ หนักอยู่เหมือนกันครับ เครื่องนี้ โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการซ่อมนะครับ ก็ พวกนี้ก็ต้องเช็คหมดนะครับ ขับปลาอะไรมันระเบิดแล้ว มองอย่ามอง เราจะมองข้างบนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเนี่ยแต่ข้างล่างครับเนี่ย ไปหมดครับ ก็ ทุนเยอะหน่อยนะครับถ้าจะซ่อมเครื่องนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ต้องเบิก งบส่วนหนึ่งก่อนนะครับถ้าซ่อมอ่ะ นะครับ ราคา ลูกหนึ่งก็ เกือบ200นะครับ เนี่ย 15,000 ไมโคร100 โวลต์ แค่80 โวลต์ 80 โวลต์ 10,000 ไมโครเนี่ยอยู่ที่ ลูกละ180แล้วนะครับยี่ห้อซัมบานะครับ แต่ยี่ห้อนี้ผมไม่ค่อย อยากใช้เท่าไหร่ ค่อยว่ากันนะครับ พอรื้อเสร็จก็ เอามาลงน้ำยาครับนี่ล้างให้สะอาดนะครับ power ที่เอามาซ่อมนะครับถ้าเครื่องไหนได้รื้อแล้วก็จะเอามาทำความสะอาดให้สะอาดแบบนี้เลยครับทุกแท่นนะครับ ลงน้ำยาไป นะครับ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ ผึ่งแดดหรือไม่ก็ เอาลม เป่านะครับ เดี๋ยวเสร็จ แล้วก็ จะประกอบเข้าคืนนะครับ นี่ก็จะ ฉีดน้ำยาเคลือบแผงวงจรด้วยนะครับ หลังจากที่ตรวจเช็คแล้วก็ทำความสะอาด นะครับ ลงน้ำยาแล้วก็เคลือบแผ่น เคลือบนะครับ เคลือบแผ่นปริ้นเคลือบ วงจรต่างๆนะครับ ก็ทำการแคะอันนี้แล้วนะแคะพวก เศษ อะไรนะน้ำยาฟลักนะครับ แคะที่มันอยู่ตามร่องเนี้ยแคะออกให้หมดครับ เพราะว่ามันจะสะสมความชื้นครับพวกเนี้ย นี่คาปาที่เราใส่ไปนะครับนี่ ลูกใหญ่ๆนะครับนี่ <laughs> โคตรใหญ่เลย ใหญ่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาก็จะสูงหน่อยครับ เพราะว่ามันแท้ได้ประสิทธิภาพด้วยครับ ถ้าเอาอันเดิมมาเปรียบเทียบดูก็ดูสิ คนละไซส์เลย คนละไซส์ครับ ที่ทำเพิ่มก็คือนี่ พัดลมนี่เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ พัดลม 24 โวลต์นะครับ เปลี่ยนใหม่ ย้ำตะกั่ว อะไรที่เสียก็ ถอดออกไปแล้ว เหลือตรงนี้แหละครับ เป็นสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณไฟวิ่ง ยังไม่ได้ต่อเข้าไป ก็คงต้อง ใส่ R นะครับ ใส่ R เพื่อฟิกค่า เพราะว่ามันไม่มี VR ปรับนะครับ ก็เลยต้องใส่ R ลดเอานะครับ ลดกระแสเอา ตอนนี้เราทำการเทสแล้วนะครับ ก็เปิดพันโหลดก็ ไฟอยู่ที่90 โวลต์นะครับ ถ้าปลดโหลดออกไปก็น่าจะสูงกว่านี้อยู่ เป็นประมาณ100โวลต์ประมาณ100โวลต์นี่แหละครับ เดี๋ยวจะเปิด รันเครื่องให้ดูนะครับ แต่ไม่ได้เปิดเพลงนะครับ จะรันเครื่องอย่างเดียว นี่นะครับ ทำงานครับ รีเลย์อะไรทำงานแล้วนะครับ ก็คงจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ